กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใจดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามตี ชอไก่ชาคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ทอทนทานเข้ามารอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปลอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสาจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยาสอศาลาเงียบเหงา สอปฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต